สวัสดีค่ะ <coughs> คลิปนี้จะสาธิตการทำ cast off นะคะ หรือว่า bind off สองตัวจะเหมือนกันนะคะ cast off หรือ bind off หรือภาษาไทยก็จบการจบงานนะคะ เราเราถักเสร็จแล้วแล้วก็จะจบงาน อันนี้สมมุติว่าเราจะจบงาน งานของเราที่เราถักก็คือ stocking stitch นะคะ ลายก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านถูกจะเป็น knit ด้านผิดจะเป็น purl นะคะ อันนี้เราก็จะ cast off อันนี้ cast off knit wise จะออกเอ่อ cast off จากด้านด้านถูกนะคะ ก็ knit เหมือน knit ปกตินะคะ แล้วก็ แล้วก็ใช้ไม้ซ้ายอะค่ะ ตักช้อนช้อนขึ้นอันที่เราถักอันที่สอง อันที่สองนี้ แล้วก็ช้อนห่วงก่อนหน้านี้นะคะ ข้ามห่วงที่เพิ่งถักไป นี่ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะนะคะ เร็วไปไหม ทำช้าแล้วเนี่ยเนี่ย ช้อนห่วงที่ผ่านมาข้ามห่วงที่เพิ่งถัก ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้แล้วอันห่วงสุดท้ายนี่เราก็จะตัดไหมนะคะ ตัดแล้วก็แล้วก็สอดดึงตรงเนี้ย ดึงผ่านผ่านห่วงสุดท้ายนะคะ นี่ไม่ตัดทำให้ดู อันนี้คือ cast off knit wise นี้เดี๋ยวจะทำแบบ purl wise ให้ดูนะคะ ก็คือ cast off จากด้านผิด ก็เหมือนกันก็ถักเหมือนเหมือนถัก purl ค่ะ ปกติ พอถักได้สองห่วงแล้วก็จะเอ่อช้อนตักช้อนห่วงที่ถักก่อนหน้านี้ขึ้น ข้ามห่วงที่เพิ่งถักไป ขึ้นมากัน อันนี้ด้านนี้จะเป็นด้านถูกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถักไปด้านผิดก่อน นะคะ นี่ด้านถูก นี่จะไปด้านผิด นี่เราจบด้านถูกแล้ว เราก็จะไปด้านผิดนะคะ นี่ เราก็จะ cast off ด้านผิด นี่ ก็ถักเพอ เหมือนปกติ หนึ่ง สอง นะคะ ก็ตักอันแรก ข้ามอันที่สอง อันถัดไปก็เหมือนกัน เพอไปเรื่อยๆ ให้ได้สองห่วง แล้วก็ตักห่วง แรกข้ามห่วงที่สอง ผลที่ได้มันก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเราจะชอบ ชอบด้านถูก cast off ด้านถูก ดูเหมือนมันจะแบบสวยกว่า <laughs> แต่ก็คล้ายๆกัน แล้วอันสุดท้าย ก็เหมือนกันนะคะ อันสุดท้าย แล้วก็ตัดไหม แล้วก็สอด สอดห่วงสุดท้ายแล้วก็ดึง แค่นั้นเอง นี่นะคะ นี่ cat เอ่อ cast off purl wise ก็จะคล้ายๆกัน ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วแต่คนถนัดนะคะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ cast off เดี๋ยวคลิปหน้าจะสาธิตการ cast off แบบปลิบนะคะ